จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อดาวเหนือ dunknatachai และคาบคลื่น joongarchen ควงคู่กันไปออกทริปที่เชียงใหม่ ร่วมกับเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัย
Wow.
ก็บอกไปแล้วไง
ก็บอกไปแล้วไง
ว่าเป็นของคราบคลื่นทั้งหมด
ว่าเป็นของคลื่นทั้งหมด
ดาวเหนือเป็นของคราบคลื่นทั้งหมด เป็นคำพูดง่ายๆ แต่หวานลึกบาดใจ รู้สึกได้ถึงน้ำตาลขึ้นตา หวานเกิน หวานร้อย หวานน้อย ไม่เป็น Our Skyy สอง แล้วแต่ดาว ทุกวันพุธพฤหัส เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM ยี่สิบห้า และรับชมพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube เริ่มตอนแรก วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
บ๊ายบาย Bye bye, see you.
ความรักของคาบ คลื่นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เช่นกันกับดาวเหนือที่อยู่ที่เดิมตลอดไป คุณนิว ผู้กำกับแอบกระซิบมาว่า บอกเลย ดูสองตอนจบก็นัดกันไปตัดขาพร้อมกันทั้งหมดอะ ฉีดอินซูลินไม่น่าทัน